สวัสดีครับทุกคนผม TeTae Rock You นะครับวันนี้จะมารีวิวตู้แอมป์ Fender Mustang LT ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมานะซื้อมาลองเล่นนะครับเห็นหน้าตามันสวยดีนะครับแล้วก็ปุ่มปรับต่างๆเข้าใจง่ายครับมันจะเป็นแอมป์ดิจิตอลนะครับตัวนี้สเปคก็คือ ยี่สิบห้า วัตต์แล้วก็ลำโพงขนาด แปด นิ้วนะฮะส่วนหูหิ้วนะครับนี่เราสามารถหิ้วตรงนี้ได้เลยนี่จับตรงนี้หิ้วได้เลยนะครับสะดวกสบายมากคือทาง Fender เนี่ยเขาจะคว้านตรงนี้เป็นที่จับเห็นไหมครับผมไม่มีหูหิ้วออกมานะเพราะฉะนั้นจับหิ้วได้สะดวกนะครับอันนี้ก็คือข้างหลังมันนะครับตัวนี้นะครับจะมีแอมโมเดลให้ทั้งหมด ยี่สิบ แอมโมเดลเลยครับแล้วก็มีเอฟเฟกให้ทั้งหมด ยี่สิบห้า เอฟเฟกก็สามารถเลือกแอมโมเดลได้นะครับจะเป็นเสียง clean เสียงแตกแล้วก็สามารถ add เอฟเฟกเข้าไปได้ด้วยครับผมจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะสำหรับอัดเสียงกับคอมพิวเตอร์แล้วก็สำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับปุ่มปรับเข้าใจง่ายมากคลิปนี้ผมก็เลยจะสอนวิธีการปรับนะครับแล้วกีตาร์ที่ใช้ test นะครับนี่จะใช้ Fender American Standard ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้จะใช้ test นะครับระบบการอัดผมก็จะใช้ไมค์เนี่ย wireless จ่อข้างหน้าดอกเลยนะอัดแบบง่ายๆนะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยหลักๆผมจะมาสอนวิธีการกดการปรับซึ่งระบบการปรับนะครับผมก็จะถ่ายให้เห็นหน้าจอแล้วก็ปุ่มปรับนะครับเพราะฉะนั้นแสงมันอาจจะแยงๆนิดนึงอาจจะไม่ได้คมชัดนะเพราะว่าผมจะเอาเลนส์กล้องเนี่ยไปจ่อที่หน้าจอที่มันสว่างอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับกันครับแอมตัวนี้ครับ Fender Mustang LT ยี่สิบห้า ครับอ่ะมาดูข้างหน้ากันนะครับสำหรับแอม Fender Mustang LT ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะอันนี้ก็คือ Input เสียบกีตาร์แล้วก็รูนี้ก็คือเสียบ foot switch ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ครับสามารถเปิดเพลงกับโทรศัพท์ได้ครับเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ครับอันนี้คือช่องเสียบหูฟังครับสามารถใช้ฝึกซ้อมได้เลยนะฮะแล้วก็ knob ปรับต่างๆนะครับซึ่งปุ่มปรับเนี่ยทำได้แบบแข็งแรงน่ารักเลยนะออก modern modern หน่อยครับอันนี้ก็คือ gain ครับปรับค่าความแรงของเสียงนะครับ volume ครับความดังเบาครับแล้วก็ความถี่จะให้มาเป็น treble กับเบสนะครับซึ่งมี สอง อันนะไม่มีกลางนะครับอันนี้ก็คือ Master Volume ครับคือความดังเบาทั้งหมดผมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับความถี่ที่เขาให้มาแค่แหลมกับเบสเนี่ยแต่ว่าถ้าเราเซตข้างในอ่ะมันปรับได้กว้างกว่านี้นะมันจะมีทุ้มกลางแหลมครบเลยนะครับอันนี้ปุ่มเขาให้มาแค่นี้นะแต่ว่าเราปรับข้างในได้อีกนะครับปุ่มปรับ preset นะครับเราสามารถหมุนได้กดได้นะครับรวมถึงการ edit ค่าต่างๆนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะมี back save menu tab นะฮะตามชื่อเลย back ก็คือกลับนะครับกลับหน้าจอนะฮะ save ก็คือใช้ save นะครับกด save ง่ายๆเลยแล้วก็เมนูปรับตั้งค่าต่างๆแล้วก็ tab ใช้สำหรับ tap tempo ได้นะครับพวกภาค delay แล้วก็ถ้าเรากดค้างเนี่ยจะเข้า tuner ได้ครับอันนี้คือสวิตช์เปิดปิดตู้แอมนะครับแล้วก็ ยู เอส บี ครับต่อพ่วงกับคอมพิวเตอร์ครับถ้าเรากดเปิดปุ๊บนะครับนี่หน้าจอมาแล้ว Fender นะฮะก็คือค่า preset ต่างๆนั่นเองครับผมลอกพลาสติกออกก่อนนะอันนี้คือ preset ครับ preset หนึ่งครับ preset สองเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับสาม สี่ ห้า หกไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เรามาดูปุ่มนี้นะครับถ้าเรากดเมนูปุ๊บอ่ามาดูหน้าจอครับเนี่ยครับเข้า tuner นะครับแล้วก็กดเข้าตั้งสายได้เลยครับถ้าเราจะออกแล้วก็กด back ออกนี่กดเมนูใหม่ต่อมาครับเราใช้ knob นี้เลื่อนนะเนี่ย knob เนี้ยสำหรับเลื่อนนะครับเราจะเลือกไหนแล้วก็กดเข้าไปนะครับ knob นี้ knob เดียว footswitch ครับใช้สำหรับการตั้งค่า footswitch นะครับแต่อันนี้เราไม่ได้ตั้งนะต่อมาเลเวลครับตรงนี้ก็คือปรับเลเวลความดังเบาของ ยู เอส บี นะครับโหมดของ ยู เอส บี ครับแต่นี้ผมไม่ได้ต่อ ยู เอส บี ไว้นะมาอันต่อมาครับ Restore ครับอันนี้ก็คือการคืนค่าโรงงาน Factory ครับเราจะเลือกคืนค่าก็ได้หรือไม่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมี preset โรงงานอยู่นะอันสุดท้ายครับก็คือ About ครับบอกถึงเวอร์ชันปัจจุบันครับเวอร์ชัน ส จุดหนึ่งจุดสี่ นะครับอ่าอันนี้คือหัวข้อเมนูครับ back กดกลับนะครับมาที่หน้า preset เหมือนเดิมครับอันนี้คือเราใช้เลื่อน preset นะฮะส่วนปุ่ม tab นะครับถ้าเรากดค้างเนี่ยเข้า tuner แบบ tuner ลัดเลยเห็นไหมเพราะว่าถ้าเราเข้าเมนูเนี่ยมันก็ต้องเข้าหน้า tuner เห็นไหมแต่เนี้ยถ้าเราใช้ปุ่ม tab คือกดค้างมันลัดได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็อย่างที่ผมบอกถ้าเราอยากจะเซตค่า preset เนี่ยเรากดเข้าไปนะครับนี่มันก็จะบอกให้เลยว่ามีเลือกแอมอะไรบ้าง stomp อะไรบ้าง module delay reverb นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเสียบกีตาร์แล้วก็ปรับตั้งเสียงกันแบบละเอียดเลยครับผม ถ้าเราอยากจะตั้งค่า preset นะครับกดเข้าไปหนึ่งทีเราจะเห็นหน้าจอมันละขึ้นมาเพียบเลยนะครับเราใช้ปุ่มเดิมเนี่ยปุ่มเดียวนะครับกดกับหมุนเท่านั้นเองครับถ้าเราหมุนเนี่ยมันจะเป็นการเลือกว่าเราจะปรับตั้งค่าหัวข้อไหนนะครับอันแรกก็คือแอมนะครับเราก็สามารถเลือกแอมได้นะครับพอเราเลือกแอมปุ๊บนะฮะมันจะมีให้เราปรับหมดเลยทั้ง gain volume treble middle bass นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเลือกแอมอันนี้ผมจะเลือกเป็น Twist Clean เห็นไหมพอเรากดเข้าไปโหมีให้เลือกแบบค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยถึงเสียงแตกนะครับถึง heavy กันเลยนะครับอันนี้ผมจะลองสุ่มๆก่อนอันแรกก็เป็น Super Clean นะครับ พอเราเลือก Super Clean กดนะฮะเราก็สามารถปรับ gain ได้นะอาจจะเห็นไม่ชัดนะอันนี้ gain ก็อยู่ที่ ห้าจุดห้า ครับครึ่งหนึ่ง volume เต็มเงี้ย treble ห้าจุดห้า แล้วกดเข้าไปปรับได้มันก็จะเป็นการเพิ่มแหลม พอเราปรับเสร็จแล้วนะครับกดออกเนี่ยปรับได้นะครับตั้งค่าได้แล้วก็ถ้าเราอยากจะเลือกแอมใหม่เรากดเข้าไปอันนี้เป็น Fender Champ นะครับ จะมีคั้นแบบบางๆหน่อย เลื่อนต่อครับ อันนี้จะเป็น Deluxe จะออกสว่างสว่าง modern หน่อยนะฮะต่อมาเป็น ห้าสิบ S Twin นะฮะ เลื่อนต่อเลยนะครับอันนี้จะเป็น Bassman ครับ ต่อเลยนะครับ อันนี้ Princeton นะฮะ ก็จะ clean ใสๆมาเลยนะ ต่อเลยนะครับ อันนี้จะเป็น Deluxe Clean นะครับ เลื่อนมาต่อนะครับ อันนี้จะเป็น Twin Clean นะครับ แต่นี้ gain เขาให้มาแค่ สองจุดเก้า เองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลื่อนมาเลือก gain เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้ พอเพิ่ม gain กับกีตาร์ Fender นะโหมันออกมาดีเลย ถ้ามันเยอะไปแล้วก็ เบามาสัก ห้าจุดห้า มา โอ้กำลังใสเลยนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้เลือกตู้แอมต่อนะ อันนี้ Twin Clean ใช่ไหม ต่อไปจะเป็น Exer อะไรสักอย่าง อ่ะต่อมาเลยนะครับ อันนี้จะเป็น small tone นะครับ จะเริ่มเป็นเสียงแตกแล้ว ต่อมานะครับจะเป็น เจ็ดสิบ เอส ยู เค ใสๆเลย clean clean ต่อมานะครับเป็น หกสิบ เอส เสียง clean เหมือนกัน อันนี้จะเริ่มมีคันๆหน่อยนะ มีแตกอ่อนๆนะครับอ่ะต่อมา เจ็ดสิบ เอส Lock อันนี้คือล็อกมาเลยนะครับ volume เนี่ยถ้าผมปรับหน้า knob นะครับเห็นไหมตัวเลขมันจะมีผลนะครับผมเพราะฉะนั้น volume เบสเงี้ยสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมีผลหมดนะครับ ไปต่อกันเลยครับ แปดสิบ เอส โอ้นี่เบสเยอะมากเลยนะครับ ลดหน่อย ต่อมานะครับ Doom Metal ต่อมานะครับ มี burn ด้วย อ่าต่อมานะครับ เริ่มรุนแรงแล้ว เก้าสิบ S Rock ไปต่อเลยครับ ยังไม่หมดมี เอ แอล ที Metal ต่อมาจะเป็น Metal สองพัน ครับ ต่อมานะครับ โอ้โห ยังไม่หมดอีก มี Super Heavy ด้วย หมดแล้วนะครับ สุดที่ Super Heavy นะครับ อันนี้คือแอมทั้งหมดนะโหเยอะแยะมากทุกคน อ่ะผมมาเลือกที่ clean ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้รู้สึกผมจะชอบตัว Deluxe Clean นะ อ่ะผมเพิ่ม gain นิดนึงนะ นี่ผมเพิ่มที่ knob นะ ตัวเลขมันหมุนตามนะครับ ประมาณ ห้าจุดเจ็ดป่ะ ขอลด gain นิดนึงนะครับ ห้าจุดศูนย์ อ่า สมมติว่าผมจะใช้แอมป์ clean นี้นะครับ ผมก็กด save ไปเลยนะ ผมมากดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กด save ไปเลยนี่ save แล้วเราก็เลือก save เลือกเลย save เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแอมป์นี้ใน preset หนึ่ง save ง่ายๆครับ แค่กด save แล้วกดเข้าไปย้ำอีกทีนะครับอ่ะทีนี้มาดูโหมดอื่นบ้างนะครับ อันแรกจะเป็นแอมป์แล้วใช่ไหมที่เราเลือกนะครับเนี่ยที่เราเลือกกันเป็น Deluxe Clean นะครับ ทีนี้เรากด back ออกอ่าเลื่อนมาอันต่อมาจะเป็น Stomp นะครับ ต่อมาจะเป็น mod ก็คือพวก modulation นะครับ ต่อมาเป็น delay reverb ก็คือเอฟเฟกครบครับ มาดู Stomp ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เลือกเลยนะครับ มาที่ Not tab นี้นะครับ ไม่มีอะไรให้ปรับเลยนะครับอ่าต่อมานะครับก็จะเป็น overdrive นะครับ ลองดู overdrive โอ้เสียงอ้วนๆมาทีเดียวเลย เพราะว่าเมื่อกี้เราเลือกเป็นแอมป์ clean แล้วก็ใส่ overdrive ได้นะครับ ต่อมาเป็น Blue Drive มีความแผดๆหน่อยนะ ต่อมาเป็นเนี่ยอะไรใดๆเนี่ย มีมีความปิดปาร์ตหน่อยนะฮะ ต่อมาเป็น lock disc ต่อมาเป็น fuzz เป็น fuzz นะครับ แล้วก็สามารถปรับเลเวลอะไรได้ปกตินะ ต่อมาเป็น Big Fuzz ครับ เสียง fuzz แบบใหญ่มากนะ อ่ะ ต่อมานะครับ เป็นอะไรเนี่ย Octobot อ๋อ ก็เป็นคู่ประสาน octave นั่นเอง โอ้เจ๋งดีอ่ะ มีเอฟเฟกต์นี้ด้วย อ่ะ ต่อมานะครับ compressor compressor ก็สามารถปรับ type ได้นะ เนี่ยถ้าเราเลือกคอมเพรสเซอร์ใช่ไหมแล้วก็มาปรับ type ก็จะมี Max มี High มี Mid มี Low นะครับ มันก็คือสัญญาณ compress นั่นแหละ อ่ะ ต่อมานะครับ Sustain นะครับ ลองดู เราไปต่อเนื่องนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะทีเดียว ต่อไปเป็น Metal Gate นะครับ ปรับพวก noise gate แต่นี้มันเป็นเสียง clean อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มี noise อะไรเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเป็น อี คิว ห้า band ปกติครับ ปรับ อี คิว ได้ อ่ะ หมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อของ Stomp นะครับ อ่ะ ผมก็ไม่เลือกอะไรเลยนะ เลือกที่ Not แล้วกันนะครับ ต่อมา Modulation แล้วกัน มีอะไรบ้างนะครับ มี Chorus นะครับ อ่ะ ลอง Chorus ดู อ่าคอรัสโอเคนะ หวานดี Flanger Flanger ต่อมานะครับ Vibrato Vibrato นี้แบบมีให้ปรับเยอะมาก มี level มี speed มี depth มี feedback มี phaser ด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะเป็น tremolo นะ ลองดู อ่า tremolo ผ่านไป ต่อมา phaser โอ้ phaser ได้ใจจริงๆนะครับ ต่อมา step filter โอ้โคตรเจ๋งอะเสียงนี้แบบสุดยอดมากนะครับ ต่อมา touch valve touch valve นะครับ ปรับตั้งค่าได้อีกอ่าหมดแล้วนะครับ อันนี้คือหัวข้อของ modulation นะครับ ก็มีครบนะ มีทั้ง chorus phaser tremolo นะครับ vibrato step filter touch valve ที่ผมชอบเมื่อกี้คือรู้สึกจะเป็นตัวนี้ step filter เนี่ยมันเจ๋งมากเลยเอฟเฟกต์นี้ครับ สะท้อนเจ๋งมากเลย โอเคนะครับ back กลับ ต่อมาจะเป็น delay อ่าเข้าไปดู delay นะครับ ก็จะเป็น delay มี reverse นะครับ มี echo อ่ามี สาม อันนะครับอ่ามาลองกันที่ delay ก่อนนะครับว่าเป็นไงนะครับ ตั้งค่าตามนี้เลยนะ อันนี้ delay มันสะท้อนเยอะมากเพราะว่าเลเวลมันเต็ม max เลยนะ เนี่ยมัน สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปรับลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วกันประมาณ ห้า นะครับอลองดู อ่าโอเคเลเวลโอเคแล้วนะครับ time ผมจะตั้งเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณแถวแถวห้าร้อย millisec แล้วกันนะครับอ่าประมาณนี้ ห้าร้อย millisec โอเค อันนี้คือหัวข้อ delay ต่อมาจะเป็น reverse นะครับ โอ้โคตรเจ๋งเลยทุกคนอลังการมาก ต่อมา Echo อ่าโอเคครับ อันนี้ครบแล้วมี สาม อัน Delay Reverse แล้วก็ Echo นะครับอ่ากดเลือก Notch ไปก่อน ต่อมา Reverb ครับ เรามาดูกันว่ามีกี่อัน มี Large Hall นะครับ Small Room นะฮะ Spring หกสิบห้า Page Arena นะครับ โอเค มาเริ่มที่อันแรก Large Hall ก่อน โอเค ต่อมานะครับ Small Room อ่าต่อมานะ จะเป็น Spring หกสิบห้า ต่อมาจะเป็นเพจ ต่อมา Arena โอ้อันนี้คือใหญ่อลังการไปเลย โอ้ใหญ่มากนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ Reverb นะครับ แล้วก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับ ทั้ง Amp Stomp นะครับ Modulation Delay แล้วก็ Reverb นะครับ แล้วก็วิธีการเลือกวิธีการปรับวิธีการเซฟนะครับ ต่อมาผมจะลองเลือกมาที่เสียงแตกนะครับ เป็นแอมเสียงแตกแล้วกัน ลองดูอะไรดี เดี๋ยวเลือกเสียงแตกก่อน อ่าผมจะเลือกที่ เจ็ดสิบ เอส นะครับ ผมจะเลือก modulation นะครับ ลองเล่นกับ modulation ดู Flanger อย่างเงี้ย นะว่าเสียงประมาณไหน อันนี้ vibrato tone นะครับ ต่อมา tremolo ต่อมา phaser โอเค ต่อมา Step Filter โอเค ต่อมา Touch Valve อ่าอันนี้ผมก็ลองเล่นกับ modulation สนุกๆนะครับ กด back ครับผม อันนี้ก็คือ preset จากโรงงานที่เขาตั้งมานะ ผมจะลองสุ่มๆดู มันก็จะมีชื่อด้วยนะ อย่างเงี้ย Clean Delay สิบห้า เนี่ย อันนี้คือ preset จากโรงงานครับ เขาตั้งมาเป็นอะไรแล้วกดเข้าไปดูเนี่ยว่าเขาใช้แอมอะไรเนี่ยเขาใช้ เจ็ดสิบ ยู เอส Clean นะครับ แล้วเขาใช้ Stomp อะไร เขาใช้ Compressor ใช้โมดูลอะไร ใช้คอรัสอยู่นะครับ delay อะไร ใช้เป็น Echo Delay นะครับ ใช้ Reverb ของอะไร ใช้ Small Room เงี้ยเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ คือ preset โรงงานครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ทุกคนเห็นไฟกระพริบตรงนี้ไหมครับ มันคือการ tap tempo ครับ สมมุติว่าผมเลือก preset นี้ preset สอง ถ้าเรา tap tempo เนี่ย มัน tap ตามนะฮะ เร็วขึ้นเห็นไหมกระพริบตามเร็วเลย สามารถ tap tempo แบบรวดเร็วได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการปรับตั้งค่าทั้งหมดนะครับผมวิธีการ save อะไรต่างๆ ง่ายทีเดียวครับ ตัวนี้ปรับเล่นง่าย เอฟเฟกต์เยอะครับ ครอบคลุมเลยครับ และนี่ก็คือ แอมป์ Fender Mustang LT ยี่สิบห้า นะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการปรับเนี่ยเข้าใจง่ายทีเดียวครับ โอเค บ๊ายบายครับ